สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ป้านางน้อยพามาดู มะนาวคาเวียร์นะคะ มะนาวคาเวียร์ ต้นของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะให้ดูต้นก่อน นี่ต้นเราปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะไม่ออกยอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ ต้องการอากาศที่ร้อนๆมากๆ จะให้ดูนะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกยอดแล้วนะคะ นี่ เริ่มแตกยอดออกมา ไอ้ที่ดำๆนี่คือเขาเริ่มแตกยอดนะคะ อันนี้ก็แตกออกมาเยอะเลย นี่ อันนี้คือมะนาวคาเวียร์ของเรา แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขาออกดอกไหม เราจะพาไปชมต้นเขาจ้า นี่คือยอดใหม่ ยอดใหม่ที่เขาแตกออกมา เราก็เอามือมาป้องตรงนี้เพราะเขาจะได้โฟกัสได้ เห็นไหมคะ ยอดสมบูรณ์มาก ทีนี้เราก็จะพาลงมาดูว่า ดอกเขาเป็นยังไง อันนี้ อันนี้คือดอกเขานะคะ ดอกเขาเริ่มออกแล้วค่ะ ออกเยอะมากด้วยดูค่ะ โอ้ยเราก็จะได้ชิมกันทีนี้ เราก็จะได้ชิมมะนาวคาเวียร์กัน ดูค่ะ ดอกเยอะมาก สมบูรณ์มาก ทำให้แม่ตกอกตกใจนะลูกนะ คิดว่าจะไม่ได้ชิมซะแล้ว จะให้ดูดอกเขา อันนี้คือดอกเขานะคะ จะทำยังไงนะ เขาก็มีหนามเนาะ นี่ เขามีหนามที่แหลมมากเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ โอ้ยดีใจ เดี๋ยวตอนเขาเป็นลูก เขาติดลูกเนาะ เดี๋ยวเราจะพามาชม ว่าลูกเขาจะเป็นยังไง แล้วถึงตอนที่เขาอ่าแก่ จนลูกเขาพร้อมที่จะกิน เราจะพามาชิมนะจ๊ะ โอ้ยเยอะ ดอกเยอะ ขอให้ติดทุกลูกเถอะ จะพามาชม เคยเห็นเขาเอามาลงแล้วบอกว่าแพงมาก เราก็อยากจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงเหมือนกัน ทำไมมันถึงแพง มันแพงเพราะอะไร เราก็อยากรู้เนาะ แล้วก็ให้ดู ต้นเขาดูสิคะว่าหนามเขาเยอะขนาดไหนหนามเยอะทุกช่อ ทุกช่อใบ แล้วก็คมมากด้วย โอเคค่ะขอบคุณที่ รับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ป้านางน้อยก็จะพามาชมอะไรที่แปลกๆหน่อยหนึ่งเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ